สวัสดีค่ะ เยอรมันไทยอีสาน เราจะมาพูดภาษาเยอรมันง่ายๆกัน Ich gehe einen Sprachkurs. ฉันกำลังเรียนวิชาภาษา Dann mache ich dann mache ich eine Ausbildung. Dann mache ich eine Ausbildung. แล้วฉันก็จะไปฝึกงาน และฉันก็จะไปฝึกงาน Und dann und dann finde ich Freude. แล้วฉันก็พบเพื่อน Danach kann ich gut Deutsch sprechen. หลังจากนั้นฉันก็สามารถพูดภาษาเยอรมันได้ดี